คุณผู้ชมครับจุดที่เราอยู่บริเวณนี้คืออำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับยังคงเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีกันและพื้นที่จุดบริเวณนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เชื่อมต่ออยู่กับอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับตอนนี้เนี่ยฝั่งทางอำเภอสองพี่น้องดูเหมือนว่ามวลน้ำนั้นจะหลากลงสู่ ลำคลองนะครับซึ่งเป็นคลองที่มันเชื่อมต่อกับคลองสองพี่น้องแล้วก็ทำให้น้ำนั้นได้เข้าท่วมในพื้นที่นะครับ ซึ่งจุดนี้ชาวบ้านจะยังคงต้องใช้เรือในการสัญจรซึ่งจากภาพที่เห็นเนี่ยนะครับก็จะกลายเป็นทุ่งรับน้ำที่รับน้ำไว้ปริมาณมากทีเดียวนะครับและจุดในบริเวณนี้เนี่ยที่เสียหายส่วนใหญ่ก็คือเป็นพื้นที่การเกษตรแล้วก็วังปลาของชาวบ้านวังปลาเนี่ยก็คือจะเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ที่เลี้ยงปลา9 ไร่ 10 ไร่นะครับก็จะเป็นวังปลาเลี้ยงปลาเบญจพรรณปลานานาชนิดอันนี้เพียบปลาตะเพียนครับเอาออกมาขายเหรอครับ โอ้มีปลาดุกด้วย โอเค โอ้ตัวใหญ่มากเลยครับ นี่ปลาจาระเม็ดปลาจีน นี่คือเอามาขายปลาเนื้ออ่อน มีปลาเนื้ออ่อนมีปลา เนี่ยครับก็จะเป็นปลาตอนนี้ที่ชาวบ้าน ประกอบอาชีพหรือว่าหารายได้เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการจับสัตว์น้ำ แล้วก็นำมาขายแบบนี้นะครับ ก็เป็นการ ประทังชีวิตในช่วงของน้ำท่วมนะครับเนี่ยครับ ปลาตัวใหญ่ ปลาจระเม็ดยังไม่ตายเลยอ่ะ ปลานิล อันนี้โลเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม่แพงหรอก
ปลาจระเม็ดไม่ ส่งไหมปลาจระเม็ด โอ้ยนี่แบบ เนี่ยครับก็จะเป็น เรียกว่า ตอนนี้วังปลาในพื้นที่สองพี่น้องในบางปลาม้าเนี่ยหลุด พังกันเยอะมากนะครับบางบ้านก็จะกั้นด้วยสแลนสีฟ้าๆถ้าคุณผู้ชมได้มองเห็นไกลๆใช่ไหมครับนะครับก็คือถ้ากั้นอยู่ก็คือจะอยู่แต่ถ้ากั้นไม่อยู่มันก็จะไม่อยู่แต่บางคนเนี่ยนะครับเขากั้นไว้แต่เขาก็บอกว่าก็ไม่รู้ว่ามันจะรั่วหรือว่ามันจะออกไปได้ยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็คือเดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งแต่ว่าบางคนนั้นเขาก็หมั่นที่จะไปสำรวจนะครับว่า ตอนนี้มันยังอยู่หรือเปล่าวิธีก็คือไปดูอะครับว่าอย่างเช่นเลี้ยงปลาชะโดไว้ใช่ไหมครับเขาก็จะดูว่ามันอยู่หรือไม่อยู่แต่ส่วนใหญ่พื้นที่ที่เนี่ย น้ำท่วมเยอะครับเพราะว่าอย่างที่เราทราบดีบางปะมาและพื้นที่อำเภอสองพี่น้องจะมีพื้นที่การเกษตรพื้นที่บ่อกุ้งบ่อปลาพื้นที่ฟาร์มไก่ฟาร์มไข่อะไรต่างๆเหล่านี้คือจะถูกน้ำท่วมหมดนะครับและพื้นที่สุพรรณบุรีเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ใหญ่มากนะครับตอนนี้ก็เลยกลายเป็นทุ่งรับน้ำคือแบบถ้าใครที่เดินทางมาแถวสุพรรณก็จะเห็นเลยนะครับว่า ตอนนี้มันเป็นเวิ้งเป็นน้ำเป็นทะเลสาบใหญ่มากครับและพื้นที่ของเขาเนี่ยดูเหมือนว่าเวลามองไปเนี่ยมันจะไกลสุดลูกหูลูกตามากกว่าพื้นที่รับน้ำทุ่งรับน้ำในพื้นที่ของพระนครศรีอยุธยาอีกนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยพื้นที่อยุธยาเนี่ยเขามีพื้นที่น้ำท่วมมากที่สุดรองลงมาก็คือสุพรรณบุรีนะครับรองลงมาก็คือสุพรรณบุรีที่พื้นที่การเกษตรเนี่ยเสียหายเยอะนะครับ ก็กลางนาก็จะเห็นต้นตาลอยู่นะครับ ตอนนี้จากการที่เราไปคุยเนี่ยนะครับบางพื้นที่น้ำก็เริ่มลดลงส่วนบางพื้นที่น้ำก็เพิ่มขึ้นนะครับเนี่ยครับพี่ก็คุยกันเรื่องของน้ำลงน้ำขึ้นมันจะขึ้นเป็นฝั่งอีกฝั่งหนึ่งน้ำอีกฝั่งหนึ่งบางปะมาเนี่ยยังขึ้นนะครับแต่ว่าทางสองพี่น้องเนี่ยอย่างที่พี่เขาบอกว่ามันลงนะครับ คือตอนนี้แต่ละพื้นที่มันจะไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าคือทุกคนทุกที่เขาจะกั้นไว้หมดใช้กระสอบทรายก็คือกั้นไม่ให้เข้าไปท่วมในพื้นที่นาข้าวแล้วพอน้ำมันไปมากๆมันมีแรงดันคลองมันก็จะเขาเรียกว่าอะไรขาดมันแต่ชาวบ้านที่เนี่ยเขาเรียกคลองมันคือหักเมื่อหักเนี่ยมันก็น้ำมันก็จะเข้าไปหลากสมทบตามพื้นที่ต่างๆคือตอนนี้มวลน้ำต่างๆของมันเนี่ยคือเดินทางไม่มีทิศทางและปกติที่จะต้องเดินทางตามลำคลองแต่ว่าตอนนี้ถ้ามันพังมันหักตรงไหนได้มันก็จะไปแล้วมันก็จะหลากเข้าไปท่วมอย่างจุดตรงคลองดอนกระเบื้องเนี่ยนะครับน้ำในคลองยังสูงอยู่นะครับน้ำในคลองยังสูงอยู่มันไหลหลากลงไปพอมันไหลหลากลงไปมันก็เข้าไปในพื้นที่ของบางปะมาไปที่บางใหญ่ไปที่วัดโบสถ์แต่ว่าตรงจุดบริเวณของวัดโบสถ์เนี่ยมันจะมีถนนที่เป็นถนนบางลี่ บางปะมาสุพรรณกั้นอยู่หมายความว่าตอนนี้น้ำมันก็จะไปสมทบแล้วมันก็จะไปชนขอบถนนเท่ากับว่าสองฝากฝั่งก็จะมีน้ำถ้ามันล้นถนนมันก็จะไปสมทบกันอีกฝั่งหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นสถานการณ์น้ำในพื้นที่ของ อำเภอสองพี่น้องและพื้นที่ของอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ตอนนี้น้ำทั้งหมดก็จะไปที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมระบายไปสู่น้ำท่าจีนไปนครชัยศรีไป สามพรานครับก็เตรียมที่จะต้องรับน้ำนะครับเพราะว่าตอนนี้อย่างที่บางเลนนครปฐมบางไทรป่าบางหลวงลำพญาแถวบางภาษีแถว ริมแม่น้ำตั้งแต่หน้าตลาดบางเลนไปเลยนะครับก็ ฝั่งทางตะวันออกเนี่ยน้ำก็ท่วมเยอะฝั่งตะวันตกก็มีท่วมเยอะเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็ ถ้าเป็นฝั่งตะวัน ตกก็จะเป็นทางบางปลาทางดอนตูมนะครับก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน